สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้พามาดูงานซ่อม grid tie อินเวอร์เตอร์ ยี่ห้อซูเออร์รุ่น 600 VA ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่า DC ฝั่ง DC ช็อตนะครับ ฝั่ง DC Converter ช็อต ก่อนที่จะช็อตลูกค้าใช้แผง 400 วัตต์ 2 แผงขนานกัน แดดดีๆ เขาบอกว่าทำได้ถึง 500 วัตต์นะครับ แต่ผมจะบอกว่า <laughs> มันเกินสเปคนะฮะ แผงมันเกินสเปคไป ซึ่งตามสเปคของกริดไทอินเวอร์เตอร์ที่เขาเขียนกำลังวัตต์มาเนี่ยนะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ย 600 VA 600 VA จริงๆ มันไม่ถึง 600 วัตต์นะครับ แต่ตามสเปคเขาบอกให้ใช้แผงไม่เกิน 600 วัตต์นะฮะ ก็คือเรามีแผง 300 วัตต์ 2 แผงขนานกันได้ แต่นี้ลูกค้าเอาแผง 400 วัตต์ 2 แผงมาขนานกัน ซึ่งกำลังวัตต์รวมของแผงมันอยู่ที่ 800 วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานมันก็จะหนักเกินไปนะฮะ อินเวอร์เตอร์จะทำงานหนักเกินไปทำให้ converter ช็อตนะครับ มอสเฟต converter ช็อต เพราะฉะนั้นแผง 400 วัตต์เนี่ย ถ้าจะให้ใช้ได้ทนๆนะครับ ควรที่จะใช้แค่แผงเดียวนะฮะ ถ้าซ่อมกลับไปนะครับ คือซ่อมแล้วกลับเอาไปใช้งานเหมือนเดิมนะฮะ คือใช้ 2 แผงขนานกันเหมือนเดิมก็จะพังอีกนะครับ อันนี้ลูกค้าก็บอกว่าลองซ่อมเองแล้วนะฮะ ก็คือมอสเฟตช็อตอยู่ 2 ตัว เปลี่ยนมอสเฟตเอามาใช้งานได้ไม่นานก็ช็อตอีกนะครับ ก็คือได้มีการลงมือซ่อมเองจากลูกค้ามาแล้ว ก็คือมันไม่จบนะฮะ ไม่ทราบว่ามันมีปัญหาในส่วนอื่นอีกหรือเปล่า เดี๋ยวลองมารื้อดูกันเลยนะฮะ มารื้อตรวจเช็คกันเลยนะครับ ครับจากการตรวจเช็คก็พบว่ามีมอสเฟตช็อตอยู่ 1 ตัวนะครับ ในตำแหน่ง U1 ในส่วนของทรานซิสเตอร์ได 2 ตัวตรวจเช็คแล้วปกตินะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง เปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวทดสอบรันดูว่า มันจะรันได้ปกติหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับก็เปลี่ยนใส่ MOSFET ตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบรันเบื้องต้นนะครับ ผมจะป้อนไฟ DC ที่ 42 โวลต์ กระแส limit ไว้ 3 แอมป์นะครับถ้า grid tie อินเวอร์เตอร์ทำงานได้ปกติ จะต้องผลิตไฟทางฝั่ง AC ได้ ไม่ต่ำกว่า 100 วัตต์นะครับ ก็เดี๋ยวทดสอบรันดูเลย grid tie อินเวอร์เตอร์เริ่มรันนะครับ มันผลิตไฟ ออกน้อยกว่าปกตินะครับแล้วก็หม้อแปลงมีเสียงคาง มอสเฟตร้อนด้วยนะครับ มอสเฟตร้อนจีเลย นะครับเดี๋ยวผมลอง ให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็ลองฟังนะฮะเสียง หม้อแปลงจะมีเสียงคาง อีกทีหนึ่งนะครับ ดึงกระแสทาง DC ขึ้นไปที่ 3 แอมป์นะฮะแต่วัตต์ออกไม่ถึง100 วัตต์นะครับ รันแล้วตัดนะฮะ อยู่ที่ประมาณ50 วัตต์นะครับ มอสเฟตร้อนเลย นะครับ ร้อนจีเลยแตะแทบไม่ได้เลย ชาวตัววัดอุณหภูมิยิงวัดอุณหภูมิให้ดู เปิดไม่ติด แบตน่าจะมีปัญหาแบตน่าจะหมดแล้วแหละ นะครับ MOSFET ยังร้อนอยู่เลย 40 กว่า แต่ว่าถ้าตอน run เนี่ยนะครับ น่าจะ ทะลุ 70 เดี๋ยวลองดูนะฮะลอง run ดูว่ามันร้อนแค่ไหน มีโอกาสพังได้นะครับ ทดลองถ้าทดลองนาน พอก่อนนะ อยู่ประมาณ 60 องศานะครับ จริงๆ ถ้ามันรันได้ปกตินะครับมันต้องไม่ร้อนนะฮะ MOSFET ต้องไม่ร้อนนะครับ ที่กระแส3 แอมป์เนี่ย MOSFET ต้องไม่ร้อนนะฮะแล้วก็กำลังวัตต์ ต้องได้ไม่ต่ำกว่า100 วัตต์นะครับอันนี้กำลังวัตต์ได้อยู่ที่ราวๆ50 วัตต์ MOSFET ร้อนมากนะครับ ยังไม่ปกติ นะครับยังผิดปกติอยู่ ก็เดี๋ยวต้องตรวจเช็คดูนะครับ ไม่ทราบว่ามัน ยังมีความผิดปกติที่จุดไหนนะฮะ แต่เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยผมจะทำความสะอาด บริเวณ ICPWM ก่อนนะครับเพราะว่ามันมีคราบที่เป็นคราบขี้เกลือนะครับคราบฝุ่นคราบขี้เกลือค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะ ครับผมก็ได้ ล้าง บริเวณของ ICPWM แล้วนะฮะ แต่ กริดไทก็ยังไม่ปกตินะครับยังรันแล้ว MOSFET ยังร้อนผลิตไฟได้น้อยกว่าปกตินะครับแล้วก็หม้อแปลง switching ยังมีเสียงครางดังจี๊ดจี๊ดจี๊ดนะครับ ผมก็เลยทำการถอด MOSFET ทั้ง4ตัวออกนะฮะ ถอด MOSFET ออก เพื่อลองวัดสัญญาณ PWM ดูว่าปกติหรือเปล่านะครับซึ่ง ถ้าเราใส่ MOSFET เนี่ย เวลาวัดสัญญาณมันไม่ปกตินะครับเพราะว่าตอนนี้ กริดไทมันยังทำงานไม่ปกติแต่ทีนี้เราอยากรู้ว่า สัญญาณเนี่ยมันปกติหรือเปล่าก็ต้องถอด MOSFET ออกก่อนเพื่อไม่ให้กริดไทมันผลิตไฟนะครับ แต่กริดไท เราต้องเปิดให้มันรันนะฮะ ต้องป้อนไฟ AC เข้ามาด้วยเพื่อให้ IC MCU มันรับรู้ว่าตอนนี้ระบบสมบูรณ์นะครับ มันจะได้สั่งให้ IC PWM ทำงาน แต่ว่ามันจะไม่ผลิตไฟออกไปเพราะว่า ในส่วนของ Converter MOSFET ทางฝั่ง DC เนี่ยมันไม่มีนะครับ แต่เราสามารถที่จะวัดสัญญาณได้ ก็ วิธีการวัดก็เดี๋ยวจะวัดที่ขา gate ของ MOSFET ทั้ง 4 ตัวนะครับ เทียบกับ ไฟลบนะฮะเทียบกับกาว เพราะว่า MOSFET ขาที่ 3 ของ MOSFET ทั้ง 4 ตัวเนี่ยมันต่อลงที่ไฟลบนะครับ เราก็จับที่ไฟลบ เทียบกับจับที่ไฟลบ แล้วก็วัดที่ MOSFET ทั้ง 4 ตัวได้เลยนะครับ เพื่อดูสัญญาณว่าปกติหรือเปล่า นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ จ่ายไฟเข้าไปเพื่อให้เครื่องมันรันนะครับ ตอนนี้ กริดไทอินเวอร์เตอร์เริ่ม run แล้วนะครับ เราก็ใช้ออสซิลโลสโคปจับสัญญาณที่ขา gate ของ MOSFET ทั้ง 4 ตัวดูว่าสัญญาณปกติหรือเปล่านะครับ จิ้มเข้าไปที่ขา G นะฮะ ก็ดูรูปแบบของสัญญาณนะครับ ก็เป็นสัญญาณ PWM นะฮะสัญญาณพัน นะครับ ความถี่อยู่ที่ 46.2 กิโลเฮิรตซ์นะครับ แรงดันโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.2 นะฮะสวิงนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากสัญญาณมันก็ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ แต่ว่าสัญญาณปกตินะครับ ต่อไปก็ วัดตัวนี้จริงๆ ตัวนี้ไม่ต้องวัดก็ได้ เพราะว่ามันทำงานคู่กันแต่ว่าเราวัดดูด้วยก็ได้นะครับ จิ้มวัดตัวที่ 2 นี้นะฮะสัญญาณเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็วัดตัวที่ 3 นะครับ ตัวที่ 3 ดูว่าสัญญาณปกติหรือเปล่า นะครับ สัญญาณก็ เป็นสัญญาณ PWM นะฮะ ความถี่ 46.2 นะครับ โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.3 ก็ปกตินะครับ ตัวที่ 4 ก็คงเหมือนกันนะฮะ ก็การวัดแบบนี้ เราจะได้รู้ว่า IC PWM เนี่ยมันปกติหรือเปล่า ทรานซิสเตอร์ไดปกติหรือเปล่านะครับ ถ้าวัดแล้วสัญญาณออกมาปกติเนี่ยก็คือ ทางฝั่งเนี่ยมันปกติแล้วนะฮะ ทีนี้ กริดไทยังทำงานได้ปกติเราต้องไปไล่เช็คทางฝั่งนี้แล้วนะครับ ทางด้านนี้แล้วนะฮะด้านนี้ก็คือทางฝั่ง ไดโอด ความถี่สูงนะฮะ ไดโอด high volt นะครับ ทางด้านแรงดันสูง หรือ ทางฝั่ง อินเวอร์เตอร์นะครับ วงจรอินเวอร์เตอร์ นะครับ มันอาจจะมี MOSFET หรือไดโอด ผิดปกติอยู่นะครับ ก็ อันนี้ก็ยังไม่รู้นะฮะว่ามันผิดปกติทางฝั่งนี้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าทางฝั่ง เนี้ยนะฮะฝั่ง converter เนี่ยสัญญาณมาปกติแล้ว ทีนี้เราต้องมาไล่เช็คดูฝั่งนี้ว่ามันมีความผิดปกติตรงไหนนะครับ ก็ ใช้ออสซิลโลสโคปวัดสัญญาณที่ MOSFET อินเวอร์เตอร์ทั้ง4ตัวดูว่าสัญญาณปกติหรือเปล่านะครับหรือว่าไล่เช็คอุปกรณ์ คือไล่เช็คอุปกรณ์พวกนี้ดูว่ามันมีความผิดปกติตรงไหนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมลองไล่ตรวจเช็คดูแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันปัญหามันอยู่ตรงไหนนะฮะ ตรวจเช็ค อุปกรณ์ทางฝั่ง AC นะครับ MOSFET ทั้ง4ตัวปกติดีนะครับแล้วก็อุปกรณ์ SMD ก็ไม่มีตัวใดเสียหายนะครับ เช็คไดโอด5ตัวนะฮะ1 2 3 4แล้วก็5ตัวนี้นะครับก็ปกติดีไม่มีตัวใดช็อตนะครับก็ ใช้เวลาตรวจเช็คนานพอสมควรเลย นะครับ ทีนี้ไปเจออยู่จุดหนึ่งที่ ต้องสงสัยนะฮะเป็นจุดที่ต้องสงสัยนะครับแต่ว่า ยัง ไม่รู้ว่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ grid tie run ไม่ปกติหรือเปล่านะครับ ก็คือขดลวด choke ตัวนี้นะครับ ลวด มันเป็นสีดำเห็นไหมฮะมันเป็นสีดำเหมือนกับมันร้อนนะครับ นี่นะฮะ ซึ่งตรงนี้มันไขว้กันอยู่เห็นไหมครับลวดเส้นนี้ กับตัวเส้นนี้มันไขว้กันอยู่ ตัวลวดเนี่ยมันจริงๆมันจะต้องเป็นสีเดียวกันหมดนะฮะ แต่ว่าตรงนี้มันดำ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะช็อตรอบตรงที่มันไขว้กัน แต่อันนี้แค่ข้อสันนิษฐานนะครับไม่รู้ว่ามันช็อตหรือเปล่าผมลองเอาเครื่องวัด L มาวัด นะครับค่า L มันก็ค่อนข้างที่จะต่ำมากเลยทีเดียวนะฮะวัดได้ 0.8 ไมโครเฮนรี่นะครับจริงๆแล้วลวดเนี่ยมันพันอยู่บนแกน ขนาดเนี้ยนะครับ ค่า L มันน่าจะสูงนะฮะอันนี้วัดได้ 0.8 เลยสันนิษฐานว่ามันน่าจะช็อตรอบบริเวณนี้ทำให้เกิดความร้อนจนลวดกลายเป็นสีดำนะครับก็ อันนี้เดี๋ยวต้อง คืออาจจะต้องรื้อ ถอดแกนตัวนี้ออกมานะครับหรือว่าเดี๋ยวลองหาวิธี ยังไงดีที่จะรู้ได้ว่าไอ้บริเวณตรงเนี้ยมันช็อตกันหรือเปล่า ที่มันไขว้กันเนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวผมหาวิธีแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้จุดเนี้ยมันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ grid tie อินเวอร์เตอร์ run ไม่ปกติหรือเปล่านะฮะ MOSFET ร้อนแกนมีเสียงดังผลิตไฟได้น้อยกว่าปกติ จะเป็นที่จุดนี้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผม บัดกรีตรงขาของ ลวดนะครับตรง ขาด้านล่างของแกนโชคตัวนี้ต้องดันลวดเนี่ยนะครับให้มันถอยกลับขึ้นมาหน่อยนึงทั้งสองฝั่งนะฮะเพื่อให้มันแยกจากกันนะครับไม่ให้มันตรงจุดที่ไขว้เนี่ยมันสัมผัสกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทดลองรันดูนะฮะว่า มันจะเป็นจากที่จุดนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน จะใช่ที่จุด แกนโชคตัวนี้หรือเปล่านะครับที่มันช็อตรอบเดี๋ยวลองดู โอเคเริ่มรันแล้วนะฮะ ตอนนี้แกนไม่มีเสียงดังแล้วนะครับเดี๋ยวดูการผลิตไฟนะครับต้องได้ไม่ต่ำกว่า100 วัตต์นะฮะ นะครับขึ้นไปที่102 วัตต์นะครับ ดูอีกทีหนึ่ง นี่นะฮะ101 วัตต์นะครับก่อนที่จะตัดไป เดี๋ยวลองเช็ค อุณหภูมิมอสเฟตหน่อยนึงนะครับ โอเคนะฮะมอสเฟตไม่ร้อนแล้วนะครับแต่ว่าก็อุ่นๆอยู่เหมือนกันเพราะว่าตอนเนี้ย ผม ใส่มอสเฟตแค่2ตัวนะครับจริงๆมันมี4ตัว เพราะว่าตอนแรกที่ถอดออกมาวัดสัญญาณใส่กลับไปแค่2ตัวก่อนนะครับ แกนไม่มีเสียงดังแล้วนะครับผลิตไฟออกมาได้ปกติแล้ว นะครับเป็นที่แกนโชคตัวนี้นะฮะขดลวดมันช็อตรอบ คืออาการก็คือ รันได้นะครับแกนมีเสียงดังมอสเฟตร้อนผลิตไฟได้น้อยกว่าปกตินะครับ สาเหตุเกิดจากแกนโชคแกนตัวนี้ช็อตรอบนะครับ ตอนนี้ผลิตไฟได้ปกติแล้ว ก็เดี๋ยว ตัวเนี้ยนะครับ แกนโชคตอนนี้มันใช้ได้แล้ว ผมก็คงจะเอาไว้อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวปิดก่อน ก็คือเอาไว้ในลักษณะนี้แหละนะครับแล้วเดี๋ยว วิธี การ แก้ไขที่จะไม่ให้มันมาช็อตอีกก็คือ เดี๋ยวเอากาวตาช้างมาหยอดนะครับ เอากาวตาช้างมาหยอดเคลือบไว้นะฮะเพราะกาวตาช้างเนี่ยหยอดพอมันแห้งมันก็จะเป็นฟิล์ม เคลือบอย่างดีเลยก็คือมันจะไม่ขยับไปไหนก็คือจะไม่ช็อตกันอีกนะครับ เพราะไม่งั้นมันต้องแกะตัวนี้ออกมามันมีกาวนะฮะตัวดำๆนี่เป็นกาวอีพ็อกซี่นะครับแข็งโป๊กเลยนะฮะ เป็นกาวอีพ็อกซี่เรซินนะครับตัวนี้เป็นซิลิโคน ก็คือ แล้วด้านล่างตัวแผ่นนี้ติดกาวด้วยนะครับถ้าถอดออกมาคงจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะคือตอนนี้มันใช้ได้แล้วเราก็ เดี๋ยวเอากาวตาช้างมาหยอดนะครับหยอดตรงลวด บริเวณนี้นะฮะ ก็คงจะปิดงานได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจัดการ กาวตาช้างมาหยอดแล้วก็ใส่มอสเฟตให้ครบนะครับ แล้วเดี๋ยวประกอบเลย นะฮะ แล้วเดี๋ยวมาทดสอบกัน นะครับว่าที่กำลังวัตต์สูงๆเนี่ยจะรันได้ปกติหรือเปล่านะครับ ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวแกนโชคก็เอากาวตาช้างหยอดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบที่ กำลังวัตต์สูงๆดูนะครับว่าจะทำงานได้ปกติหรือเปล่า โดยผมจะ ตั้งแรงดัน DC ที่ 42 โวลต์นะครับ แล้วก็ลิมิตกระแสไว้ที่ 15 แอมป์ มันจะอยู่ถ้ากริดไททำงานได้ปกติมันจะอยู่ประมาณ 480 วัตต์นะครับอยู่ราวๆนี้นะฮะ480 490 นะครับเดี๋ยวลองดูกันว่า จะปกติหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมเสียบจอด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราดูที่มิเตอร์ตัวนี้กันนะครับ ตัวพัดลมของเครื่องทำงานนะฮะ เนี่ยครับอยู่ที่ราวๆ490 วัตต์นะครับ ก็ตัวกริดไทผลิตไฟได้ปกติแล้วนะครับแต่ว่า พอขึ้นถึง ราว450 ขึ้นไปเนี่ยตัวแกน มันมีเสียงดังนะครับเสียงดังหน่อยนึงก็ไม่หน่อยอะดังพอสมควรเลย นะฮะก็ เดี๋ยวผมลองลดกระแสลงมาเหลือที่10 แอมป์นะครับ ถ้าอยู่ที่ราวๆ10 แอมป์นะครับ ตัวแกนก็จะเงียบลงไป เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่ากริดไท ประมาณเนี้ยนะฮะ600 วัตต์ 600 VA เนี่ยเหมาะสมที่จะใช้แค่แผงเดียวนะครับ แค่แผงเดียวแผง300 วัตต์ขึ้นไปเนี่ยแค่แผงเดียวนะครับอย่าไปฝืนอัด2แผงเพราะว่ามันจะใช้ได้ไม่ทนอุปกรณ์มันทำมารองรับ แค่ประมาณสัก 300-400 วัตต์เท่านั้นนะครับ แค่ 300-400 วัตต์เท่านั้น ถ้าเราไปอัด2แผง500 วัตต์500 กว่าวัตต์เนี่ยนะครับใช้ได้ไม่นานมันก็จะพัง อย่างเช่นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ลูกค้าอัดแผง400 วัตต์2แผงนะครับ ตัวที่พังก็คือแกนโชคตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นแกน low pass นะฮะ คือ โดยส่วนใหญ่ช่างก็จะเรียกแกนโช้คนั่นแหละนะฮะแกน low pass filter นะครับ แกนลดทอนความถี่สูง คือ มีอาการช็อตรอบนะครับเพราะว่าเวลามันทำงานเนี่ยมันก็มีอาการสั่นนะครับตัวแกน low pass ตัวแกน switching นะฮะ ทีนี้ถ้าเขาพันมาไม่แน่นเนี่ยลวดมันสั่นมันถูกันนะครับ ไอ้ที่มันเกยกันเนี่ยมันถูกันนานๆมันก็จะไอ้ตัว ที่มันเคลือบมาเนี่ย มันก็จะ หลุดออกนะครับทำให้ลวดช็อต รอบเมื่อช็อตรอบก็เกิดการ กินกระแสทางฝั่ง converter สูงทำให้ MOSFET ฝั่ง converter ช็อตนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะฮะ อาการเริ่มแรกก็คือลูกค้า บอกว่าใช้กับแผง400 วัตต์2แผงนั่นแหละนะครับ run อยู่ประมาณ500 วัตต์นะฮะสูงสุดก็ MOSFET ช็อตลูกค้าเปลี่ยนเองนะครับเปลี่ยน MOSFET 2ตัว เอาไป run ได้ไม่นานก็ช็อตอีกเพราะว่า ขดลวดตัวนี้มันช็อตอยู่ นะครับซึ่งลูกค้าไม่รู้ นะฮะ ก็เลยได้ ส่งมาให้ผมตรวจซ่อมนะครับ ก็ตอนนี้ได้ทำการแก้ไขจนสามารถกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ โดยการเปลี่ยนมอสเฟตแล้วก็แก้ไขในส่วนของขดลวด low pass filter ตัวนี้นะครับ ก็ คลิปนี้คงจะต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เนื้อหาในคลิป ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับ ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ